ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 1321 ตอน สุภาพบุรุษในโลกมืดเห็นแต่หลวงปู่สวง ตอนที่ 2หลังจากที่หลวงปู่สวงมาบอกให้คุณธนานันท์ไปบูชารูปหล่อหลวงปู่สวงขนาด9นิ้วที่วัดเทพสรธรรมารามบายตึกเจียจังหวัดปทุมธานี และด้วยความศรัทธาที่เขามีต่อหลวงปู่สวง จึงได้ว่าจ้างรถให้พาเขาเดินทางมาที่วัดเทพสรธรรมาราม เมื่อไปถึงสิ่งแรกที่เขาทำก็คือเดินมุ่งตรงไปกราบหลวงปู่สวงองค์ใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ตรงหน้าวัด แล้วจากนั้นเขาก็เดินไปที่ศาลาวัด เพื่อถวายสังฆทานและไปกราบพระครูประหลัดสุวัฒนวิสุทธิสารคุณหรือพระอาจารย์เทียนชัยชยทีโปเจ้าอาวาส และทำการบูชารูปหล่อหลวงปู่สวง แต่ปรากฏว่า เจ้าหน้าที่แจ้งว่ารูปหล่อหลวงปู่สวงขนาด9นิ้วหมดแล้วเขาก็ยืนยันว่าหลวงปู่ให้มาบูชาที่นี่จะหมดได้อย่างไร เรามาติดตามกันต่อเลยครับว่าในครั้งนี้หลวงปู่สวงจะแสดงปาฏิหาริย์อะไรอีก และเขาจะได้รูปหล่อหลวงปู่สวงกลับไปบูชาตามที่หลวงปู่บอกหรือไม่ เรามารับฟังไปพร้อมๆกันเลยครับ
ปู่ให้มาเอาหลวงพ่อ9 นิ้วด้วย ผมจะเอา9 นิ้วพ่อองค์อะไร หลักหมื่นใช่ไหม
ใช่ประมาณ 9,900 หรือไงเนี่ย
หมื่นหลักหมื่นครับพ่อบอกว่าหมื่น 10,000ผมก็ฟักตังค์มาหมื่นนะ อธิษฐาน หลวงพ่อก็ว่า อีก3 เดือนโยมอีก3 เดือนมี นี่มันหมดเกลี้ยงเลย หลวงพ่อไม่จริงอ่ะปู่บอกว่ามียังมีองค์หนึ่ง
เหรอ
ปู่ให้ผมมาเอาเนี่ยบอกมีองค์หนึ่ง กรรมการก็บอกว่าไม่มีกรรมการที่จะโต๊ะจำหน่ายฮะ ไม่มีหลวงพ่อหลวงปู่บอกมี หลวงพ่อก็เลยให้กรรมการหา มีองค์เดียวจริงอยู่ในกล่อง
เหรอ
นะอาจจะจันเนาะในกล่องเอาพอเอายกมายกมายกมายกให้ใครเข้ายกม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 าเอาผมถวายตังพ่อเอา ตังพ่อแล้วอาจารย์รับไปหมดอ่ะอาจารย์เทียนชัยรับไปหมดตังหมด แกก็คืนกลับยัดคืนกลับมา เท่าเดิม พ่อไม่เอาผมจะทำบุญ ไม่เอาไม่รับ ให้ท่านบอกว่าให้อ่ะ9 นิ้วอ่ะท่านให้เขาให้ปุ๊บ อ่ะพ่องั้นผมร่วมสร้างโบสถ์ด้วย แกก็ไม่รับอีกอะแกดึงไม่เอาผมยืนยันผมจะทำบุญอะ
อืม
แกก็ต้องดึงใบเดียว ดึงใบเดียว
อืม
ดึงใบไอ้บอดจริงเปล่าเนี่ยดูบอดจริงมาแกก็ยืนขึ้นเห็นไหม
อืม
ผมก็ก้มลงกราบเท้าท่านอะ
อืม
พระอาจารย์เทียนชัยอะ แกก็บอกว่าให้ถ่ายนิ้วมือ
เหรอ
อายกให้ถ่ายเอายกนี่กี่นิ้ว ผมไม่รู้นะผมไม่เห็นผมก็เดาเอาอะ
อืม
3พ่อ3ให้ถ่ายใหม่ขีด
อืม
พ่อ5 นิ้วพ่อ ไม่ถูกสักนิ้ว
ฮ่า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  อืม
ให้ถูกสักนิ้ว
อืม
พระเชื่อไหมพี่อู๋เชื่อเปล่า
อืม
เลขในเลขพระหลวงปู่อะ
อืม
เลขอะไรรู้ไหมให้พี่อู๋ทายเอ้า
อ่ะไม่รู้อ่ะ
35
เหรอ
ที่ฐานหลวงปู่อะ35นะ
อืม
โอ้ผมไปแกะตรงไหนรู้ไหมคือได้จากหลวงพ่อแล้ว เราได้จากอาจารย์เทียนชัยแล้วไหม
อืม
ก็ขึ้นไปไหว้หลวงปู่เอาองค์ใหญ่ไปเอาออกจากกล่องแล้วก็ยกอธิษฐาน
อืม อืม
ให้ปู่ไปอยู่กับผมปู่ไปดูแลปกป้องรักษาเลขเขาดูเลขในนั้นนะในที่ฐานน่ะ 35งวดนั้นน่ะหวยออกอะไรรู้ไหม35
อืมอืม แล้วเราได้ซื้อไหม
ครับ ผมไม่ถูกลูกชายถูกลูกชายถูก 200ในแรกมันไม่เชื่อหรอกบอกเนี่ยแอบไปซื้อหวยนะ
เหรอ เหรอ
ผมซื้ออีกงวดเนี่ยมันออกอีกงวด
เหรอ
200แล้วว่าเขาถูก200บอกแล้วไปพ่อถูกหวย แล้วก็พอออกจากวัดเทพเจ้าธรรมก็ไปวัดไหว้พ่อพุทธโสธร พี่โอ๋ยกลับมานะฝนก็นำเท ไม่หูไม่ รถไปไม่ได้อ่ะรถก็ตกแรงรถก็ติด
เหรอ
เป็นชั่วโมงชั่วโมงอ่ะครับ
อืม
เอาติดเป็นชั่วโมงคือมันขึ้นทางด่วนแล้วมันลงเข้าไปในกรุงเทพอ่ะไปใจกลางเมืองอ่ะ
อืม
ผมก็ลูกชายก็พอเมื่อยขาแย่แล้วจะ 2 ทุ่มอยู่แล้วออกจากวัดโสธร5 โมงอ่ะพี่อู๋ดูดิแล้วไปลงในกรุงเทพอ่ะ
โอ้ 5 โมงเย็นเนี่ยเหรอ
ใช่ก่อน5 โมงด้วยผมดูเวลาแล้วอ่ะกดเวลาดูแล้ว บอกเอ้ยถึงบ้านในมืดเหรอเว้ย โอ้ยฝนตกตลอดออกมาแค่ทั้งฝนตกเริ่มตกเริ่มตกเริ่มตกมันก็วิ่งได้ด้วยใช่ไหมพอหลงเข้าไปในกรุงเทพไปพี่อู๋เอ้ยติดแล้วติดอีกไม่ขยับเลยรถน่ะฝนก็ตกอย่างหนักเลยตั้งนะโมสวดนึกถึงปู่ พ่อตั้งผมนะนะโมโพธิสัตโตมหาคุโนปหิติโกมหาลโภอังโพนิสิทธิลโภนิรันตลัง
อืม
อิเดเมียองสวงสัปปโนอิปิโตนโมปเทเยอิสวาสุติมหาบันดาลจัจจังเอดิคิเป
อืม
พุทธังปฏิทิธัมมังปฏิสังฆังปฏิทิ
อืม
อริยองสวงปันโนอิติปิโตนโมพุทธายะ อิสวาสุติมหาบันดาลจัจจังปฏิมิแต่ก็ตั้งจิตดู
อืม
เนี่ยหลวงปู่ให้ฝนหยุดให้หน่อยนะเดี๋ยวผมกลับบ้านมืด ลูกชายเมื่อยแย่แล้วคนขับรถผมอะ แล้วก็ ให้รถให้เขาเปิดทางให้รถวิ่งสะดวกหน่อย พี่โอ้ยแป๊บเดียวไม่ถึง5 นาทีหรอกไม่ถึงนาทีหรอก
อืม
ฝนก็หยุดให้ทันทีเลย นั่นเนี่ยโอ้พี่โอ้รถสะดวกโอ้ผมมั่นใจเลยเนี่ยปู่ช่วยอะไรก็ช่วยปู่วันนี้จะออกไปนี่ปู่วันนี้มีแต่คนให้มีแต่คนให้พี่โอ้ทำอะไรเบ้อผมก็เลยนึกศรัทธาไหว้พระตั้งแต่ตี 2ถึงตี 5เขาไม่ได้ไปขายลอตเตอรี่นะไม่ได้ทำอะไรนะถ้ามีแขกนัดนวดนะ แต่มั่งจะไปไหว้เช้าเย็น นั่งสมาธิแป๊บ หลวงปู่กาลานิมิตสูตรวันละ9 จบ9 จบให้หลวงปู่ใช้ผมใช้บทเนี้ยแล้วก็ท่องบทหลวงปู่ก่อนใช่ไหมแล้วก็ใช้บทเนี้ย
อืม
แล้วก็ไม่เคยเห็นหน้าหลวงปู่
อืม
ผมทำไงรู้ไหมปู่ผมไม่เคยผมมีพานไหมผมตั้งพานผ้าขาว ผ้าขาวดอกดาวเรืองธูป แล้วก็บุหรี่แล้วก็อะไรเนี้ย
เอา
ใส่
เอาดอกสีขาว ทีหลังหา
อ้าวไม่มีดาวเรืองอ่ะเอาเหรอครับ
ที่หลังหาดอกสีขาว
อ๋อ
หลวงปู่จะชอบสีขาว
เหรอครับ สีขาว
ดอกอะไรก็ได้เล็กๆก็ได้สองดอกใส่กรวย
มีผ้า อ๋อ
กรวยห้ากรวยขันห้าดอกสีขาวสักสองดอกเล็กๆอะไรก็ได้
อ้าวเหรอครับไม่รู้ว่าผมมีพานมีผ้าวางบนพานบากภู
อืม อืม อืม
บุรีแล้วก็เอามาที่ฐานหลวงปู่ผมถวายหลวงปู่แล้วผมเป็นลูกศิษย์เป็นลูกด้วยนะไปไหนปู่ดูแลด้วยนะผมตั้งรับขันครูปู่แล้วนะจ่ายตังค์ไป 12 บาท
อืม
เชื่อไหมหลวงปู่มาป้อนข้าวต้มมัดกลางคืนนะ
จากการที่คุณธนานันท์มีความศรัทธาต่อองค์หลวงปู่สวงอย่างแรงกล้า เพราะจะทำอะไรแต่ละครั้ง หลวงปู่สวงจะเป็นอันดับแรกที่คุณธนานันท์จะขอต่อหลวงปู่ ไม่ว่าจะให้ช่วยป้องกันภัย รวมถึงการขายสลากกินแบ่งรัฐบาล ทุกครั้งคุณธนานันท์จะได้ตามความประสงค์ทุกครั้ง เช่นเดียวกับที่มาที่วัด แล้วพระบูชาหลวงปู่สวงขนาด9 นิ้วหมด แต่ก็ยังเล็ดลอดสายตาจากกรรมการที่คงหลงเหลืออยู่หนึ่งองค์ ตามที่หลวงปู่มากระซิบที่ข้างหูคุณธนานันท์ จนกระทั่งเรื่องราวมาถึงหลวงปู่มาป้อนข้าวต้มมัดให้กับคุณธนานันท์ มาติดตามรับฟังกันในคลิปหน้าครับ อิลิเมียอองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจังอิลิคีเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ